ราศีลัคนาราศีพิจิกครับในช่วงปีพุทธศักราช 2569 นะครับเป็นปีที่โดดเด่นเป็นอย่างมากความทุกข์ใจจะเริ่มออกไปแต่จะออกไปหลังจากเข้าช่วงประมาณสักพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับต้องแอบกระซิบอย่างนี้ก่อนนะครับคราวนี้ครับในมุมโหราศาสตร์ครับคนที่เกิดราศีนี้มีดาวประจำตัวคือดาวอังคารครับกล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารนะฮะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาในช่วงปลายปี 2568 เนี่ยดาวอังคารหรือดาวประจำตัวเนี่ยรู้สึกหมดแรงหมดกำลังใจหดหู่ใจเพราะฉะนั้นช่างแม่งปล่อยไปครับเพราะมันเป็นสิ่งที่กำลังจะผ่านพ้นไปพอเข้าช่วงปีใหม่ไปแล้วครับผมนะจะต้องตั้งมั่นตั้งใจนะฮึดสู้ในทุกๆเรื่องราวหวังซึ่งเรื่องของการงานก็ต้องทำให้เต็มที่หวังซึ่งเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินอยากที่จะหาเงินแสนเงินล้านปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ต้องทำให้เต็มที่มันมีมุมวาสนาที่จะเป็นไปได้ครับผมต้องบอกงี้นะครับคราวนี้ครับในมุมของโหราศาสตร์บ่งบอกว่าอะไรจังหวะตอนนี้ในรอบปีนี้นะครับ ภาพรวมแล้วมันเหมือนกับดวงเนี่ยหัวเดียวกระเทียมลีบนะมันเป็นแบบนี้นะในช่วงที่ผ่านมาหรือในช่วงต้นปีนะครับต้องอดทนนะครับการที่จะวางแผนหรือทำอะไรก็ตามทีในช่วงต้นปีปุ๊บเนี่ยมันยังมีสิทธิ์ที่จะมีข้อผิดพลาดได้ในช่วงมกรากุมภามีนาเมษายนนะครับตรงจุดนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับในหลักเหตุผลของการดูดวงหลักโหราศาสตร์บอกว่าอะไรดาวพฤหัสบดีนะซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับนักปราชญ์นะครับยังโคจรอยู่ในภพมรณะกับดวงอยู่นะครับในช่วง 4-5 เดือนของต้นปีปุ๊บเนี่ยทำให้สิ่งที่เราคิดไอเดียอะไรออกมาปุ๊บเนี่ยยังมีข้อสังเกตอยู่หรือมีโอกาสที่จะมีข้อผิดพลาดได้อยู่นะครับแต่ถ้าเลยหลังจากเข้าปลายเดือนพฤษภามิถุนายนเป็นต้นไปปุ๊บนะครับสิ่งต่างๆนานาที่มันติดขัดที่มันนะยังไม่ถูกปลดล็อกมันจะปลดล็อกได้นี่คือความหมายตามนี้เพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วเนี่ยต้องอดทนนะ 3-4 เดือนแรกอดทนนิดหนึ่งนะฮะเข้าช่วงนะไตรมาสที่2ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ ตามพื้นฐานดวงแล้วถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับจริงๆแล้วอ่ะเนื้องานปุ๊บเนี่ยถ้าคุณนั้นเนี่ย เป็นเจ้าของเองตรงจุดนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะอะไรคุณสามารถที่จะ control นะ มุมขององค์กรของคุณไปได้ถูกต้องไหมหรือถ้าคุณนั้นเป็นอะไรเป็นรับจ้างทั่วไป control ตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยมันจบงานนี้สมควรรับงานนี้ไม่รับเพราะมันเรื่องเยอะอย่างเงี้ยเป็นต้นโอเค แต่ถ้าคุณนั้นเป็นมนุษย์เงินเดือนมีเจ้านายนะเป็นเฮดของคุณเองอีกเนี่ยนะครับไอ้พื้นรหัสบดีเป็นมรณะเนี่ยนะครับอาจจะแปลได้หลายอย่างเช่นเจ้านายงี่เง่าใส่คุณหรือเจ้านายที่รักคุณเนี่ยนะครับเขาไปอยู่บริษัทอื่นองค์กรอื่นแล้วกลับมาเจอเจ้านายแสบในช่วงต้นอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมได้นะเพราะฉะนั้นมันจะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะฮะเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่อาจารย์เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปคืออะไรนะถ้าผ่านช่วงต้นไปได้นะต้นปีไปได้นะก็จะค่อยๆปรับตัวได้ดีขึ้นตามลำดับครับผมเป็นแบบนี้นะครับใครที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องเกี่ยวกับการงานอดทนรอสักนิดหนึ่งนะครับพอเข้าช่วงไตรมาส 2 ของปี 2569 ไปปุ๊บเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงหลังจากตรงนั้นเป็นต้นไปนะครับผมตามนี้นะ ในดวงนี้นะครับใครที่เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาปุ๊บเนี่ยดาวแห่งการศึกษาเนี่ยมันก็เป็นมรณะอยู่เนี่ยต้องขยันมากกว่าเดิมต้องถ้าสมมติว่าเคยอ่านหนังสือเท่านี้นะใช้เวลา2ชั่วโมงอาจจะต้องอ่าน4ชั่วโมงต้องมีโอกาสทบทวนความจำให้มากขึ้นมากกว่าเดิมนะอย่างนี้เป็นต้นไม่งั้นเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะแข่งขันกับคนอื่นแล้วเนี่ยมีโอกาสพลาดได้ แต่ไม่ใช่ต้องเป็นไปตามนั้นเพราะสิ่งที่อาจารย์ทายมันคือสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะฮะมันเป็นเรื่องของอนาคตเกิดขึ้นจริงไม่จริงไม่รู้แหละนะมันเป็นสถิติไงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขยันอย่างที่อาจารย์บอกนี่คือการแก้ดวงที่แท้จริงนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับนะ คราวนี้ มองในเรื่องเกี่ยวกับการเงินบ้างนะครับ ข้อดีมีเยอะนะเพราะว่าในจังหวะตอนนี้เนี่ยในภพการเงินของท่านเนี่ยมันมีดาวกระจุกอยู่ในภพการเงินเนี่ยเยอะนะฮะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการหาเงินได้หลากหลายนะอาจจะมีคน support เงินปันผลหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับนะถึงงานมันจะปวดกระบาลก็เหอะนะแต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนยังไงเขาก็จ่ายเงินเดือนคุณนะถูกต้องไหมนะถึงคุณจะเป็นเจ้าของกิจการแต่คุณเลือกลูกค้าปุ๊บคุณก็เลือกลูกค้าที่มันอะไรเกรดดีๆหน่อยลูกค้าไม่ดีก็ช่างแม่งต้องปล่อยไปถูกต้องไหมแล้วก็เอาลูกค้าดีๆเนี่ยเพื่อมาทำเงินให้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งของการเงินยังโอเคอยู่นะฮะแต่ถ้าเรามองเรื่องของการเสียเงินตรงจุดนี้เหมือนกันครับช่วงต้นปีเนี่ยไตรมาสแรกปุ๊บเนี่ยดาวการเงินเนี่ยมาอยู่ในภพของการเสียเงินไปเรื่องของการเจ็บป่วยสุขภาพร่างกายเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญในช่วงปี 2569 โดยเฉพาะช่วงต้นปีนะครับใครป่วยใครเจ็บใครมีโรคร้ายภัยเวรโรคเวรโรคกรรมหรือโรคที่ถูกวินิจฉัยแล้วเบาหวานหัวใจนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามทีกินยาตามคุณหมอหาคุณหมอตามลำดับนะฮะอย่าให้ขาดไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องของสุขภาพร่างกายที่จะทรุดโทรมได้นี่คือสิ่งต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะครับส่วนเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวบ้างนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปที่ชีวิตส่วนตัวนะใครอยากรู้ดวงเป็นการส่วนตัวชึบเนี่ย @horomaster นะครับนัดหมายกับอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวนะฮะดูดวงกันเป็นการส่วนตัวได้ที่ @horomaster นะครับดวงเรื่องของนะความรักชีวิตคู่นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าถ้าใครมีแฟนหรือมีคู่แฟนหรือคู่ครองจะให้กำลังใจคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เธอที่รักมีปัญหามีคนมาปลอบใจเธอที่รักขาดซึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้ช่วย support หน่อยได้ไหม ได้ มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแปลว่านะราศีลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับจะมี หลายราศีเนี่ยนะอิจฉาคุณเพราะว่าคู่ครองจะคอยอะไร support คุณแต่อาจารย์ คู่มันไม่ support ทำไงดีโอ้ ต้องไม่ใช่คู่คุณละนะจริงๆคู่คุณจะต้อง support คุณเนี่ยณเวลานี้ไม่ทางสมองความคิดการดูแลทางจิตใจก็เรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินไม่ทางใดทางหนึ่งเป็นแบบนั้นแต่ถ้าไม่ support อะไรเลย ไอ้อีนี่ไม่ใช่ละไม่ใช่แฟนคุณไม่ใช่คู่คุณละนะที่จะร่วมหัวจมท้ายกันในปีพ.ศ. 2569ต้องคิดแบบนี้ครับผมตามนี้นะใครไม่มีแฟนนะเตรียมตัวหานะ หรืออาจจะเจออะไรเจ้าบุญทุ่มได้ในรอบปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีคู่นะมีแฟนจะคอยเป็นกำลังใจที่ดีนะครับณขณะนี้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่สมมติว่าอาจารย์ยังไงก็ไม่มีอาจจะมีเพื่อนได้ไหมนะเพื่อนฝูงแทนได้ไหมนะไม่เอาแฟนอะนะเรื่องเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงในรอบปีนี้ก็พอที่จะไปวัดไปวาได้นะ ตกงานมีเพื่อนโทรไปหาเพื่อนหางานให้หน่อยเดี๋ยวเพื่อนมาหาให้ช่วงนี้เครียดว่ะนะไปนะแอลกอฮอล์กันนิดนึง นะตึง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 นะฟังเพลงกันเฮฮาปาจิงโกกันถือว่าเป็นมุมที่ดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของสังคมณขณะนี้ก็ถือว่าพอที่จะไปวัดไปวาได้เช่นเดียวกันนะครับผมในปีพ.ศ. 2569 ครับเอาละฮะใครที่อยากที่จะรู้ดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ผู้มากกว่านี้นะครับสามารถที่จะนัดหมายได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ